ไข่ดาว กุ้งไข่กุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวโบราณ 300 ปี ใครเกิดทันบ้างนะคะนี่เอาอินเสิร์ตกุ้งเลยค่ะ แล้วก็นี่พริกขี้หนูน้ำปลา แล้วนี่ก็ไข่อะไร
เป็ด
ไข่เป็ดนะคะคุณผู้ชมไข่เป็ดมันจะหนึบกว่า แล้วก็มันขี้เกียจจริงๆมันต้องเทใส่ชามมาถึงจะสวยใช่ไหมมันขี้เกียจมันใส่ถุงมาอ่ะง่ายๆเดี๋ยวรอน้ำมันมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมนี้ นี่แล้วก็มีกินกับข้าวนี่แม่หุงเองเลยข้าวกล้อง นี่ ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง น้ำนมอะไรเนี่ย ด้วยความจำเสื่อม อ่ะรอน้ำมันมันเดือดๆร้อนๆก่อนอ่ะใส่นี้ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม ใส่กระเทียม คั่วให้มันแบบ หอมๆอ่ะ ให้แบบกระเทียมเจียวอ่ะมันเหลืองๆก่อน ให้มันหอมก่อน แล้วเราค่อยใส่กุ้ง เพราะกุ้งมันสุกง่าย มันจะได้หอมนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา แล้วก็อันนี้ค่ะ ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท ซอสหมี่คุกมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด2 ขวด100 บาทน้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาท น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150มีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาที่อยู่ตรงนั้นไปติดนี่นะติดแบบนี้นะข้างบนให้หมดเนี่ย เผ็ดมากแล้วก็อย่างนี้ก็เผ็ดกลาง อันนี้ซอสก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเห็นไหมติดอย่างนี้นะที่มีพริกอ่ะ ไอ้ที่ไม่มีพริกไม่ต้องติด ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ดค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอ่ะมันเริ่มเหลืองแล้วเราใส่กุ้งเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห กุ้งตัวโตๆกระทะเล็กไปนะเนี่ย กระทะเล็กไปค่ะ
<coughs> โอเค
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนไหม ไหนๆก็ผัดไปแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่ห่อหมก มันต้องแบ่งไป มันมีทำเมนูห่อหมกด้วยไง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้กินกับน้ำจิ้มหมูกระทะจะทำเมนูเนี่ย เดี๋ยวจะมีกินกับหมูกระทะด้วยไง เยอะไป อ่ะ อันนี้อ่ะ ระวังนะไอ้หินอ่อนที่ไม่แข็งแรงนะ กุ้งนี่มันสุกเร็วอะคุณผู้ชมแป๊บเดียวก็สุกละ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไข่นี่เทลงไปเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา โอ้โห
หอม
ไข่สุกแล้วค่อยใส่อันนี้ใช่ไหม อ่ะเราจะปิดฝาก่อนนะคะปิดฝาก่อนค่ะไม่งั้นให้ไก่มันเซ็ตตัวก่อนนะคะอ่ะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดเหลือเชื้อห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว ซอส หอมเจียวพริกขั่วกรอบในน้ำมันมะกอก olive oil ขวดหนึ่งนี่ลิตรหนึ่งนี่1,000 กว่าบาทนะคะสูตรโอเมก้ามีโอเมก้า3โอเมก้า6วิตามินอีแล้วก็สูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์ดีต่อสุขภาพ healthy ค่ะ มี2ขนาดนะคะ2ขวด อันนี้ขวดหนึ่งเนี่ย150 บาท240 กรัมอันนี้ขวด120 กรัม100 บาทค่ะ อันนี้พริกปีศาจนะคะเผ็ดที่สุดในโลกมาจากประเทศอินเดียนะคะ Ghost Pepper พริกปีศาจโคตรเผ็ดเผ็ดที่สุดในโลก120 กรัม100 บาท อันนี้นะคะ
เรา
ยังไม่เห็นเลยยังมันยังไม่สุก
มันกลิ่น ข้างล่าง
อันนี้นะพริกปีศาจ Ghost Pepper เอาไปทำลาบทำน้ำตกทำน้ำจิ้มแจ่วต้มแซ่บค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาชุดหนึ่ง100 บาทมี10ซองกดตะกร้าเลยค่ะ inbox มาเลยค่ะ
ต้องแซะหน่อยละ
ฮะ
ต้องแซะหน่อยละ
มันยังไม่เซ็ตตัวเลย
ข้างล่าง ให้น้ำมันลงหน่อย นั่นแหละ
ปิดก่อนได้ไข่มันยังไม่เซ็ตตัวเลย เดี๋ยวปิดก่อนนะคะคุณผู้ชมให้ไข่มันเซ็ตตัว ซอสหมี่คุก2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด